NovemberArt Podcast by November Art Channel.
ในวันที่โลกไม่เป็นใจ ต้องบอกกับตัวเองนะครับว่าขอบคุณนะ ที่ยังสู้มาถึงตรงนี้
Hello and welcome, everyone. You're listening to NovemberArt Podcast.
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมอยากจะขอกอดหัวใจทุกคนนะครับที่กำลังรู้สึกว่าทำไมช่วงนี้มันยากจังวะเคยไหมครับที่รู้สึกว่าตื่นขึ้นมาแล้วเหนื่อยแค่ตื่นก็เหนื่อยแล้วปัญหาที่ถาโถมเข้ามาเหมือนกับคลื่นที่ซัดแบบไม่ยอมหยุดพักไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานความรักความสัมพันธ์ต่างๆหรือว่าความคาดหวังที่เราแบกเอาไว้จนไหลหนักไปหมดนะฮะวันนี้ผมอยากจะบอกกับคุณว่าไม่เป็นไรครับถ้าคุณจะรู้สึกแบบนี้ด้วยเหตุผลที่ว่า 1. บางครั้งคนเราก็อนุญาตให้ตัวเองอ่อนแอบ้างก็ได้ครับเราอยู่ในโลกที่บังคับให้เราจะต้องเก่งต้องเข้มแข็งต้องยิ้มตลอดเวลาแต่ว่าอาจจะลืมไปเราเองไม่ใช่หุ่นยนต์ครับเราคือมนุษย์ที่มีความรู้สึกการยอมรับว่าตอนนี้มันยากมันคือก้าวแรกของการเยียวยาแล้วครับไม่ต้องฝืนยิ้มถ้าอยากร้องไห้ไม่ต้องวิ่งถ้าตอนนี้รู้สึกอ่อนแรงแค่ประคองตัวเองให้ผ่านวันนี้ไปให้ได้ก็นับว่าเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่แล้วครับ 2. ท้องฟ้าไม่ได้มืดมนตลอดกาลนะครับจำได้ไหมครับว่าปีที่แล้วเนี่ยหรือว่า2ปีก่อนคุณเคยเจอเรื่องที่คิดว่าไม่รอดแน่ๆมาก่อนแล้วดูสิครับตอนนี้คุณยังอยู่ตรงนี้อย่างเช่นเรื่องของโควิดหรือว่าอาจจะเศรษฐกิจที่ทำให้เรานั้นอยู่ยากขึ้นทุกวันแต่คุณก็ผ่านมาถึงทุกวันนี้และยังยืนอยู่ตรงนี้คุณผ่านมันมาได้เสมอครับความทุกข์ก็เหมือนกับพายุครับมันพัดเข้ามาให้เราเปียกปอนให้เราหนาวสั่นแต่สุดท้ายมันก็จะเคลื่อนผ่านไปท้องฟ้าหลังพายุมักจะสะอาดและชัดเจนกว่าเดิมเสมอเพียงแต่คุณจะต้องเข้มแข็งเพื่อที่จะรอวันนั้นเท่านั้นเองนะฮะ 3. มองหาความสุขเล็กๆในวันที่เรื่องใหญ่ๆมันพังในวันที่โลกใจร้ายกับเราครับลองมองหาสิ่งเล็กๆที่ยังใจดีอยู่บ้างกาแฟแก้วโปรดที่รสชาติเหมือนเดิมเพลงที่บังเอิญเปิดไปเจอแล้วโดนใจหรือว่าจะเป็นสายลมเย็นๆที่พัดผ่านหน้าอาจจะนั่งเล่นหลังบ้านหน้าบ้านบางทีการมีชีวิตอยู่ก็ไม่ได้มีแค่เรื่องความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เท่านั้นนะครับแต่มันคือการเก็บเกี่ยวความหมายจากรายละเอียดเล็กๆระหว่างทางและ 4 ครับคุณคือฮีโร่ในชีวิตตัวเองไม่ต้องรอให้ใครมาชมหรอกครับไม่ต้องไปคาดหวังว่าเราจะต้องยิ่งใหญ่เราจะต้องโดดเด่นในสายตาของใครนะครับลองส่องกระจกดูแล้วมองดูตัวเองและบอกตัวเองว่าขอบใจนะที่ยังไม่ยอมแพ้คือเรื่องบางเรื่องมันเป็นสิ่งที่เราไม่มีประสบการณ์แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องที่เราไม่เคยเจอจริงไหมฮะแล้ววันนี้เราได้เจอถือว่าเราได้เรียนรู้นะครับไม่ว่าอะไรจะอยู่หรือว่าจากไปวันที่คุณเหนื่อยที่สุดนะครับแต่คุณยังเลือกที่จะตื่นมาเผชิญหน้ากับมันนั่นแหละครับคือความกล้าหาญที่แท้จริงอย่าลืมนะครับชีวิตเราต้องใช้ให้ดีชีวิตไม่ได้ใจร้ายกับเราตลอดไปหรอกครับโลกนี้ก็ไม่ได้เหวี่ยงอะไรที่มันแย่ๆมาให้เราทุกวันหรอกครับวันนี้อาจจะเป็นแค่บทหนึ่งที่แสนสาหัสแต่ว่ามันไม่ใช่ตอนจบของชีวิตจริงไหมฮะหนังสือเล่มนี้การเดินทางของชีวิตยังจะต้องไปต่ออีกเยอะเลยทีเดียว พักผ่อนให้เต็มที่ใจดีกับตัวเองให้มากๆ ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้มันไม่มีอะไรแน่นอนครับ บางครั้งบางทีเราไม่สามารถที่จะควบคุมหรือว่ากำหนดให้สิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นอย่างที่เราต้องการได้ เพราะฉะนั้นใช้ชีวิตให้มีความสุขแล้วก็ให้เกียรติตัวเอง ให้อภัยตัวเองในส่วนที่ผิดพลั้งพลาดไป พี่ตูนบอกว่าชีวิตมีพรุ่งนี้เสมอ สู้กันต่อไปครับ ลุย
November Art Podcast and Production.